สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนการดำเนินการของเซตกันค่ะ ซึ่งเราจะเรียน 2 หัวข้อย่อยนะคะ ก็คือ Union แล้วก็ Intersection ค่ะ มาดูความหมายของการดำเนินการของเซตนะคะคำว่าการดำเนินการ อย่างที่เราเคยเรียนมาก็คือที่เราเจอมาก็คือการดำเนินการของจำนวน ก็จะมีการบวก การลบ การคูณ การหารนะคะของจำนวนเนาะ ส่วนการดำเนินการของเซตก็จะมีอยู่ด้วยกัน 4 แบบนะคะ ซึ่งการดำเนินการของเซตก็คือการสร้างเซตใหม่จากเซตที่กำหนดให้ ซึ่งมีเอกภพสัมพัทธ์เดียวกันนะคะ ซึ่งเราสามารถสร้างเซตใหม่ หรือการดำเนินการของเซตนี้นะคะ อยู่ด้วยกัน 4 แบบนะคะ ก็คือ Union นะคะ 2 Intersection 3 ผลต่างระหว่างเซต และก็ 4 Complement นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะเรียน 2 หัวข้อแรกก็คือ Union แล้วก็ Intersection ค่ะ มาดูความหมายของ Union นะคะ Union ของเซต A และเซต B ก็คือเซตที่ประกอบด้วยสมาชิกที่เป็นสมาชิกของเซต A หรือของเซต B หรือของทั้งสองเซตรวมกันนะคะ เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ A Union B ซึ่งลักษณะสัญลักษณ์ของ Union จะเป็นตัว U มาจากคำว่า Union นะคะ ซึ่งจะไปซ้ำกับสัญลักษณ์ของเอกภพสัมพัทธ์นะคะ ถ้าเขียนแบบนี้แสดงว่าตัว U ในที่นี้ก็คือตัว Union นะคะนักเรียน เราสามารถเขียน A Union B เป็นเซตแบบบอกเงื่อนไขได้เลยก็คือ A Union B เท่ากับเซตของ x เป็นสมาชิกของเอกภพสัมพัทธ์ตัวนี้คือเอกภพสัมพัทธ์นะคะ ใช้ตัว U เหมือนกันเลยนะคะ โดยที่ x เป็นสมาชิกของเซต A หรือ x เป็นสมาชิกของเซต B ค่ะ ยูเนียนของเซต A และ B นะคะ เราสามารถวาดแผนภาพได้ดังนี้นะคะ กรณีที่ A และ B ไม่มีสมาชิกร่วมกันนะคะ ความหมายของยูเนียนของเซต A กับ B ก็คือสมาชิกทั้งหมดของเซต A มารวมกับสมาชิกของเซต B เราสามารถแรงเงาแผนภาพได้แบบนี้นะคะ ส่วนถ้า A กับ B มีสมาชิกร่วมกันนะคะ เวลาวาดแผนภาพเราก็จะวาดแผนภาพทับกันบางส่วนแบบนี้ เพราะนั้นส่วนที่เป็นสมาชิกของเซต A กับ B รวมกัน เราเรียกว่ายูเนียนของเซต A และเซต B ค่ะ แบบที่ 3 จะเห็นว่าเซต A เป็นสับเซตของเซต B นะคะ เพราะนั้นตรงที่รางเงาทั้งหมดนี้ก็คือความหมายของ A union B นะคะ แบบที่ 4 นะคะ B เป็นสับเซตของ A จะเห็นว่าเซต B อยู่ในเซต A นะคะ เพราะนั้น A union B ก็คือทั้งหมดนะคะที่แรงเงา หรือก็คือเซต A นั่นเอง และสุดท้ายถ้าเซต A กับเซต B เป็นเซตที่เท่ากันนะคะ เพราะนั้น A union B ก็จะเท่ากับเซต A หรือเซต B นะคะ ตามที่แผนภาพแรงเงานะคะ ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างที่เป็นเซตแบบแจกแจงสมาชิก หรือเซตแบบบอกเงื่อนไขกันนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ ถ้าครูกำหนดเอกภพสัมพัทธ์เท่ากับเซตของ 1 2 3 ไปจนถึง 14 ให้เซต A เท่ากับเซตของ x โดยที่ x หารด้วย 3 ลงตัว ให้เซต B เท่ากับเซตของ x โดยที่ x หารด้วย 4 ลงตัว จงหา A union B พร้อมทั้งแรงเงาแผนภาพ A union B นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนเซต A แบบแจกแจงสมาชิกก่อน ตัวเลขสมาชิกที่ 3 หารลงตัวนะคะ ก็คือมีอะไรบ้างในนี้เราจะตอบแค่กรอบที่เขากำหนดก็คือจาก U ที่เขากำหนดให้นั่นเองนะคะ ก็จะมีเลข 3 ใช่ไหมคะ เลข 6 เลข 9 แล้วก็เลข 12 แล้วก็เซตของ x โดยที่ x หารด้วย 4 ลงตัวก็จะมีเริ่มจากเลข 4 เลข 8 เลข 12 นะคะ จากนั้นเราจะมาวาดแผนภาพซึ่งในคาบเรียนที่ผ่านมานะคะ เราได้เรียนการวาดแผนภาพเวนไอเลอร์แล้ว ตอนนี้เราก็จะมาวาดได้เลยนะคะ นั่นก็คือเริ่มจากเอกภพสัมพัทธ์ก่อน แล้วก็วาดแผนภาพ เนื่องจากว่า A กับ B มีสมาชิกที่ซ้ำกันนะคะ มีสมาชิกที่ใช้ร่วมกัน ดังนั้นครูก็จะเขียน A กับ B ทับกันบางส่วนแบบนี้ แล้วก็เติมสมาชิกเข้าไปนะคะ ก็คือ 12 ที่มีสมาชิกร่วมกัน แล้วก็ A อย่างเดียวก็จะมี 3 6 9 นะคะ แล้วก็ B อย่างเดียวก็จะมี 4 กับ 8 ที่เหลือข้างนอกก็จะเป็นเอกภพสัมพัทธ์ซึ่งณตอนนี้ครูไม่ได้เขียนไว้นะคะ แต่ละไว้ในฐานที่เข้าใจก็คือข้างนอกนี้ก็จะมีเลขอะไรบ้าง มี 1 มี 2 มี 5 มี 7 มี 10 แล้วก็มี 11 13 14 นะคะ ทีนี้แผนภาพที่เราแรงเงาตรงนี้ก็คือเซต A กับเซต B รวมกันนะคะ ดังนั้น A union B ก็มีค่าเท่ากับเซตของ 3 4 6 8 9 แล้วก็ 12 นะคะ หรือพูดง่ายๆก็คือ A union B เป็นสมาชิกของเซต A หรือเซต B หรือทั้งสองเซตนะคะ ตัวอย่างถัดไปค่ะกำหนดให้ A เท่ากับเซตของ 1 2 3 จุดจุด B เท่ากับเซตของ 2 4 6 8 10 11 ถ้าสังเกตจะเห็นว่า B เป็นสมาชิกทั้งหมดของ B เป็นสมาชิกของเซต A นะคะ ดังนั้นจะได้ว่า B เป็นสับเซตของ A นะคะ ทีนี้เขาให้หา A union B นะคะ เราก็จะเอาเซตทั้ง2เซตเนี่ยมาวาดนะคะ ก็จะวาดได้เป็นเซต A นะคะ เป็นสับเซตของเซต B ก็คือวงกลม A จะอยู่ในวงกลม B นะคะ แบบนี้ จากนั้นก็เขียนสมาชิกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็หา A union B ใช่ไหม ก็คือเอาสมาชิกของเซต A กับเซต B มารวมกันนะคะ ก็จะได้รูปนี้นะคะ ดังนั้นเวลาตอบ A union B ก็จะเท่ากับเซตของ 1 2 3 นะคะ จุดจุดจุด นั่นก็คือมีค่าเท่ากับเซต A นั่นเองนะคะ ถ้ามองภาพก็คือสมาชิกของเซต A ทั้งหมดนั่นเอง ต่อไปตัวอย่างที่ 3 กำหนดให้เซต A เท่ากับ 1 2 3 4 เท่ากับเซตของ 1 2 3 4 เซต B เท่ากับเซตของ 5 6 7 8 9 ดังนั้นถ้าเราจะหา A union B ถ้าเราวาดแผนภาพจากเซต A กับเซต B จะเห็นว่าไม่มีสมาชิกที่ใช้ร่วมกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าครูจะวาดแผนภาพ ครูก็เขียนเซต A กับเซต B วงกลม A วงกลม B แยกกันแบบนี้นะคะ แล้วก็เติมสมาชิก ดังนั้น A union B ก็คือสมาชิกของเซต A กับเซต B รวมกัน ก็จะมีค่าเท่ากับเซตของ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะคะ ตัวอย่างถัดไปค่ะ ถ้ากำหนดให้ A เท่ากับเซตว่าง B เท่ากับเซตของ 1 3 5 7 9 เวลาเราเขียนแผนภาพทั้ง A และ B ไม่มีสมาชิกร่วมกัน เพราะว่า A ไม่มีสมาชิกเลยนะคะ ดังนั้นเวลาเขียนแผนภาพ จะเห็นว่าเซต A กับเซต B จะเขียนแยกวงกันนะคะ เซต B มีสมาชิกคือ 1 3 5 7 9 เซต A ไม่มีเราก็ไม่เขียนนะคะ ดังนั้นหา A union B ก็แรงเงาทั้ง2เซตนะคะ A union B ดังนั้นเซต A ไม่มีเราก็เอาเซต B มาเขียนก็จะเป็น 1 3 5 7 9 หรือคำตอบก็คือเซต B นั่นเองนะคะ ก็คือเท่ากับเซต B นั่นเอง ดังนั้นถ้าเซต1เป็นเซตว่างนะคะ มายูเนียนกับอีกเซตหนึ่งคำตอบจะเท่ากับเซตที่มีสมาชิกนะคะ นั่นก็คือเซต B นั่นเองนะคะ ตัวอย่างถัดไปค่ะ ถ้ากำหนดเซต A เท่ากับเซตของ 1 3 5 7 9 เซต B เท่ากับเซตของ 1 3 5 7 9 สังเกตว่าทั้ง A และ B มีสมาชิกเหมือนกันเลยนะคะ เพราะนั้นเวลาวาดแผนภาพวงกลม A กับวงกลม B ก็คือวงเดียวกัน เนื่องจากมีสมาชิกเหมือนกันนะคะ ดังนั้น A union B ก็คือ 1 3 5 7 9 นั่นเอง หรือเท่ากับเซต A หรือ B นะคะ ทีนี้มาดูอีกหัวข้อหนึ่งนะคะ คือ intersection นะคะ intersection หมายความว่ายังไงนะคะ intersection ของเซต A กับเซต B ก็คือเซตซึ่งประกอบด้วยสมาชิกที่เป็นสมาชิกร่วมกันของทั้ง A และ B สัญลักษณ์ที่ใช้แทนก็คือ A union B นะคะ จะเป็นลักษณะเหมือนตัว U คว่ำนะคะ ตัว U คว่ำเป็นสัญลักษณ์ของ intersection นะคะ เพราะนั้น A intersection B ก็จะเท่ากับเซตของ x เป็นสมาชิกของเอกภพสัมพัทธ์โดยที่ x เป็นสมาชิกของเซต A และ x เป็นสมาชิกของเซต B นะคะ x จะต้องเป็นสมาชิกของ A และ x จะต้องเป็นสมาชิกของเซต B นะคะ เพราะนั้นคำเชื่อมที่ใช้แทน intersect นะจะใช้คำว่าและนะคะ ถ้าย้อนกลับไปถ้าเป็น union เมื่อกี้เนาะคำเชื่อมจะใช้คำว่าหรือนะคะ แต่ถ้าเป็นและก็คือ intersection นะคะ ก็คือจะต้องเป็นสมาชิกที่ใช้ร่วมกันระหว่างเซต A และเซต B นั่นเอง มาดูตัวอย่างแผนภาพนะคะ รูปแรกนะคะเซต A กับเซต B มีสมาชิกร่วมกันบางส่วน ส่วนนี้ก็คือส่วนที่เป็นสมาชิกที่ใช้ร่วมกันของ A และ B นะคะ เพราะนั้นสมาชิกที่อยู่ในนี้ก็คือสมาชิกของ A intersect B รูปที่ 2 B เป็นสับเซตของ A นะคะ เพราะนั้นสมาชิกที่ใช้ร่วมกันระหว่าง A กับ B ก็คือเซต B นั่นเองนะคะ <coughs> รูปที่ 3 จะเห็นว่า A เป็นสับเซตของ B ดังนั้นสมาชิกที่ใช้ร่วมกันระหว่างเซต A กับ B ก็คือเซต A นั่นเอง รูปต่อไปทั้ง A และ B ไม่มีสมาชิกร่วมกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาหา intersection เนื่องจากไม่มีสมาชิกร่วมกันเลย แสดงว่าทั้ง A และ B A intersect B ก็จะเป็นเซตว่างนะคะ เพราะไม่มีสมาชิกที่มีร่วมกันเลย ระหว่างทั้งสองเซต และสุดท้ายถ้าเกิด A กับ B เป็นเซตที่เท่ากันนะคะ A intersection B ก็จะเท่ากับเซต A หรือเซต B นั่นเองนะคะมาดูตัวอย่างนะคะ ถ้ากำหนดให้ A เท่ากับเซตของ 1 3 2 3 4 B เท่ากับเซตของ 2 4 6 8 10 สังเกตว่ามี A กับ B ที่มีสมาชิกร่วมกันคือ 2 กับ 4 ดังนั้นเวลาเราวาดแผนภาพนะคะ ก็จะวาดแบบนี้ทับกันบางส่วน แล้วก็เอาสมาชิกที่ใช้ร่วมกันมานะคะ ก็คือ 2 กับ 4 ที่เหลือก็เอามาใส่นะคะดังนั้น A intersect B ก็คือส่วนที่มีสมาชิกร่วมกันก็คือส่วนที่อยู่ตรงกลางนี้นะคะ ก็แรงเงาได้แบบนี้ ดังนั้นคำตอบ A intersection B ก็คือเซตของ 2 กับ 4 ค่ะ ตัวอย่างถัดไปนะคะ ถ้ากำหนดให้ A เท่ากับเซตของ 1 2 3 และ B เท่ากับเซตของ 1 2 3 4 5 จงหา A intersection B สังเกต A สมาชิกทุกตัวของเซต A เป็นสมาชิกของเซต B ดังนั้น A เป็นสับเซตของ B เวลาวาดแผนภาพเราจะวาดวงกลมนะคะ วงกลม A อยู่ในวงกลม B นะคะ จากนั้นเราเติมสมาชิกนะคะ ที่เหลือก็ใส่ข้างนอก ดังนั้น A intersection B ก็คือส่วนที่แรงเงานะคะ ก็คือเซตของ 1 2 3 นั่นเอง ตัวอย่างถัดไปนะคะกำหนด A เท่ากับเซตของ 1 3 5 จุดๆนะคะ ก็คือ 1 3 5 7 9 ไปเรื่อยๆ B เท่ากับเซตของ 2 4 6 จุดๆสังเกตเซต A ก็คือเซตของจำนวนคู่นะคะ อันนี้ก็จะ จำนวนคี่นะคะ เซต B คือจำนวนคู่ ดังนั้นจะเห็นว่า 2 เซตนี้ไม่มีสมาชิกที่ใช้ร่วมกันเลย นะคะ ถ้าวาดแผนภาพก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ ดังนั้น เนื่องจากว่า A กับ B ไม่มีสมาชิกร่วมกันเลย ดังนั้น A intersection B ก็คือเท่ากับเซตว่างนะคะ ตัวอย่างถัดไปค่ะ ถ้ากำหนดให้ A เท่ากับเซตของ 1 3 5 จุดๆอ๋อ อันนี้ตัวอย่างซ้ำนะคะครูขอผ่านไปเลยนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะ ถ้ากำหนดให้ A เท่ากับเซตว่าง B เท่ากับเซตของ 1 3 5 7 9 จงหา A intersection B สังเกต A กับ B ไม่มีสมาชิกร่วมกัน เนื่องจากว่า A ไม่มีสมาชิกนะคะ เวลาวาดแผนภาพก็จะได้รูปนี้ ดังนั้น A intersection B ก็ เป็นไงคะ มีสมาชิกไหมลูก ไม่มีนะคะ ก็คือตอบเซตว่างนั่นเอง ดังนั้นถ้ามีเซตใดเซตหนึ่งเป็นเซตว่าง อีกเซตหนึ่งมีสมาชิก พอมา intersection กันก็จะมีค่าเท่ากับเซตว่างนั่นเอง ถ้ากำหนดเซต A เท่ากับเซตของ 1 3 5 7 9 เซต B เท่ากับเซตของ 1 3 5 7 9 จะเห็นว่า A กับ B เป็นเซตที่ เท่ากันนะคะ เวลาวาดแผนภาพเราก็จะวาด วงกลม 1 วงที่เป็นสมาชิกของเซต A กับ B นะคะ แล้วก็เติมสมาชิกลงไป ดังนั้น A intersection B ก็เท่ากับเซตของ 1 3 5 7 9 นะคะ หรือเท่ากับเซต A หรือเท่ากับเซต B นั่นเองนะคะ ตัวอย่างถัดไป อ๋อ อันนี้เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่า ตัวอย่างนี้ คำตอบมันมาก่อนเนาะซ่อนแป๊บหนึ่ง อธิบายใหม่นะคะ ตัวอย่างที่ 7 ถ้ากำหนดให้ A เท่ากับเซตของ 1 2 3 4 5 B เท่ากับเซตของ 1 3 4 5 แล้วก็ C เท่ากับเซตของ 2 4 5 6 สังเกตว่าทั้ง A B C มีสมาชิกร่วมกันก็คือเลข 5 นะคะ เพราะนั้นเวลาวาดแผนภาพเราก็จะวาด ว่าสมาชิก วาดวงกลมให้ทับกันบางส่วนแบบนี้นะคะ ครูขอแบบนี้เนาะ ก็จะได้สังเกตใหม่นะคะ B คือ 1 3 4 5 B เป็นสับเซตของ A นะคะ แล้วก็ B กับ C มีสมาชิกร่วมกันก็คือ 4 กับ 5 เพราะนั้นวาด B กับ C ทับกันบางส่วนแบบนี้ ส่วน C เป็นสับเซตของ A ไหม ไม่เป็นนะคะ เพราะมีเลข 6 ที่ไม่เป็นนะคะ แต่ A กับ C ทับกันบางส่วน เพราะนั้นครูก็จะวาดแบบนี้นะคะ ดังนั้นเวลาเติมสมาชิก ทั้ง A และ B และ C ที่มีสมาชิกร่วมกันก็คือ 4 กับ 5 เราจะเติมก่อนตรงนี้นะคะ จากนั้นก็ B ที่เหลือ 1 3 จากนั้น A ที่เหลือ ทีนี้ A ที่เหลือ เหลือ 2 กับ 6 แต่ว่า 2 มันอยู่ใน A ด้วย อยู่ใน C ด้วยนะคะ ดังนั้นเติม 2 ตรงนี้ ที่เหลือเหลือ 6 นะคะ ที่ไม่มีสมาชิกร่วมกับเซตใดเลยนะคะ ดังนั้นถ้าเราจะหา A intersection B แล้ว union C นะคะ เวลาทำเราจะทำในวงเล็บก่อน นั่นก็คือนักเรียนจะหา A intersection B ก่อน ก็คือส่วนที่ A กับ B ทับกันก็คือส่วนนี้ใช่ไหมคะ จะได้ 1 3 4 5 ก็คือวงกลมนี้ จากนั้นเอาไป union กับ C C ก็คือวงกลมนี้ทั้งหมด เพราะนั้นก็คือเอามารวมกันนั่นเอง ดังนั้นก็เลยตอบเซตของ 1 2 นะคะ 1 2 3 4 5 6 นั่นเอง นะคะ อันนี้เป็นการประยุกต์รวมระหว่าง union กับ intersection นะคะ ตัวอย่างถัดไป นะคะ อีกแล้วนะคะ ขอแก้ไขแป๊บนึง เดี๋ยวดูหน้าถัดไป มีถึงตัวอย่างที่ 10 นะคะ เมื่อกี้เราถึงตัวอย่างไหนนะ ตัวอย่างที่ 7 นะคะ เพราะฉะนั้นตัวอย่างนี้อธิบายไปแล้ว ต่อไปตัวอย่างที่ 8 นะคะกำหนดให้เหมือนเดิมนะคะ โจทย์เหมือนเดิม แต่เปลี่ยนคำถามว่าถ้าให้หา A union B แล้วมา intersect C นะคะ จะทำยังไงนะคะ ก็คือใช้รูปเดิมเมื่อกี้นะคะ รูปเดิมเมื่อกี้เนาะ เสร็จแล้วหา A union B ก่อน A union B ก็คือเอา A รวมกับ B ก็คือทั้งหมดในวงกลม A ถูกไหมคะ แล้วค่อยมา intersect กับ C ก็คือส่วนไหนที่ทับกับ C ก็คือส่วนนี้ ส่วนที่ครูแรงเงาไว้นี้นะคะ ดังนั้นคำตอบของ A union B แล้ว intersect C ก็เท่ากับเซตของ 2 4 5 ค่ะ ตัวอย่างถัดไปยังเป็นโจทย์เดิมนะคะ โจทย์เหมือนข้อ 7 แต่ถามว่าถ้าให้หา A union แล้วก็วงเล็บ B intersect C นะคะ ปกติถ้ามีวงเล็บเราจะทำในวงเล็บก่อนนะคะ แผนภาพเดิมนะคะแผนภาพเดิม หา B intersect C ก่อนคือส่วนไหน B intersect C ก็คือส่วนนี้ที่มี 4 มี 5 มี 2 นะคะ B intersect C แล้วมา union กับ A ก็คือมารวมกับเซต A ทั้งหมด ก็เลยได้ภาพแผนภาพที่แรงเงาแบบนี้ ดังนั้นคำตอบก็คือเซตของ 1 2 3 4 5 นั่นเองนะคะและสุดท้ายละค่ะ ถ้าครูให้หา A intersect แล้ววงเล็บ B union C นะคะ ครูก็จะได้แผนภาพเดิมนะคะ หา B union C ก่อน B union C ก็คือทั้งหมดใช่ไหมคะ วงกลม B กับวงกลม C รวมกันรวมทั้งเลข 6 ด้วยนะคะ B union C เนาะ เสร็จแล้วค่อยมา intersect A ก็คือส่วนไหนที่ทับกันบางส่วนกับ A ส่วนไหนที่เหมือนกับ A ก็คือส่วนนี้นะคะ ดังนั้นคำตอบก็คือเซตของ 1 2 3 4 5 จะเห็นว่าคำตอบเหมือนกับข้อเมื่อกี้เลยนะคะ ซึ่งตัวอย่างที่ครูยกมาทั้งหมดนี้จะอยู่ในเอกสารประกอบการเรียนของนักเรียนหมดเลย นักเรียนสามารถกลับไปทบทวนซ้ำได้เลยนะคะและวันนี้นะคะก็เรียนมา2หัวข้อนะคะ ก็คือการดำเนินการของเซตแบบ Union นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Intersection Union ก็คือการรวมเซตนะคะ ถ้าพูดสั้นๆเนาะ Union ก็คือรวม ส่วน Intersection ก็คือร่วม ก็คือสมาชิกที่ใช้ร่วมกันนะคะ เพราะนั้นถ้าใช้คำเดียวเนาะก็คือ Union ก็คือรวม ส่วนสมาชิกก็คือร่วมนะคะ ใช้ร่วมกันหรือซ้ำกันนั่นเองนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เรียนเข้าใจนะคะ แต่ถ้าไม่เข้าใจเวลาดูคลิปตรงไหนนะคะ ก็โน้ตไว้นะคะ แล้วกลับไปถามครูในชั้นเรียนค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้เรียนทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ